สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับยินดีต้อนรับนะครับสู่งาน Next Gen Ford and Camping Ground นะครับผม
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับเป็นงานที่เราจะมาประชาสัมพันธ์นะครับในการเปิดตัวนะครับพระเอกของเราครับในรถรุ่น Next Gen Ford Everest นะครับผม
ค่ะ ตัวนี้นะคะต้องบอกว่างานของเรานะคะได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการทดลองขับหรือว่ามาดูรถตัวเป็นๆที่โชว์รูมนะคะเริ่มวันนี้เลยวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่
ใช่ครับ
ยี่สิบสี่นี้เลยค่ะพี่พัฒน์ขาอ่ะและนอกจากนี้นะคะยังไม่พอเรามีในส่วนของอาการลงทะเบียนรับของสัมมนาคุณมากมาย
ถูกต้องเลย
กิจกรรมมากมาย
ใช่ครับ
และที่สำคัญช่วงแรกอันนี้เราตัดคิวให้เลยนะคะ
ใช่ครับให้
เราได้คิวพิเศษอ่ะ
ให้กูรูเราโดยเฉพาะเลยนะครับ
ใช่ต้องบอกว่าบุคคลท่านนี้นะคะเป็นกูรูของสำนักการแต่งรถนะ
แต่งครับผมรถยนต์ของ Ford โดยตรงเลยนะครับผม
ของฟอร์ดโดยตรงและที่สำคัญนะคะเขาคนนี้ต้องบอกว่าชื่อเสียงเรียงนาม
โอ้ไม่เบาเลยนะครับเพราะว่าในส่วนของการแต่งรถนี่ต้องรู้ดีนะครับสำนักแต่งนี้นะครับผม
อ่ะไม่เบาอ่ะ ค่ะ ค่ะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพี่เดี๋ยวเรียนเชิญพี่เข้ามาเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
อ่าขอเรียนเชิญนะคะพี่เบิร์ดทีเดชจีทีโป
พี่โป้สวัสดีครับพี่สวัสดีคร
อ่าสวัสดีค่ะพี่เบิร์ดเดี๋ยวเชิญัด้านในเลยค่ะอ่ะ
บเชิญนั่งเลยนะครับผมสวัสดีครับพี่
ขออนุญาตนั่งนะคะค่ะก็ก่อนอื่นก็ให้พี่เบิร์ดแนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าชื่ออะไร
ใช่ ลูกค้าท่านใดนะครับฝากไว้เลยนะครับถ้าเกิดอยากทดลองขับนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับก็มาทดลองขับที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงเราได้เลยนะครับยังไงนะครับวันนี้ผมขอ
ค่ะ ขอบคุณพี่เบิร์ดมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่เบิร์ตก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไป
ค่ะ
test รถกันได้
ค่ะเชิญเลย
ที่ช่วงที่สองแล้วนะครับน้องม่อน
อ๋อช่วงไฮไลท์จริงๆพี่ใช่
ไฮไลท์ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราจะแนะนำในส่วนของเขาเรียกว่าภายในงานครับแล้วก็พานำชมภายในงานก่อนว่าวันนี้เป็นงานอะไรนะครับน้องม่อน
ค่ะ ใช่ ก็วันนี้ก็เป็นงานนะคะ Next-gen Everest and Camping เก่านั่นเองค่ะตัวนี้นะคะงานเราได้จัดขึ้นนะคะก็ตั้งแต่เบื้องต้นที่แจ้งไปก็คือวันที่
ใช่
ยี่สิบสอง คือวันศุกร์นี้ไปจนถึงวันอาทิตย์
วันนี้วันนี้วันแรกเลย
ใช่วันนี้วันแรกก็มีศุกร์เสาร์อาทิตย์ง่ายๆก็ถึงวันที่
นะครับ ใช่ถูกต้องครับ
ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะพี่พัฒน์
ใช่
ก็บรรยากาศภายในงานก็จะมีรถให้โชว์มากให้ชมมากมายแล้วก็ในส่วนของตัวโปรโมชั่นของสัมมนาคุณอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาดีกว่า
ใช่ ครับผม วันนี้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 เรานำรถนะครับที่มาจัดแสดงบนโชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับมีมาทั้งหมดสามรุ่นนะครับแล้วก็รุ่นพระเอกของเราก็คือเป็นรุ่นไฮไลท์เลยเดี๋ยว
อืม ค่ะ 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 อุ้ยพี่อย่าเพิ่งพูดสิ
เอาเหรอเอา
อุ้ยต้องรอ
งั้นเดี๋ยวเรา
ต้องรอติดตามใช่
เราพาลูกค้าทุกท่านนะครับที่ชมผ่าน
ไปชมดีกว่า
Facebook Live นะครับ
ค่ะ
ไปดูว่ากิจกรรมภายในงาน
อ๋อ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อ่ากดก่อนพี่กดยัง
โอ้เดี๋ยวกดก่อนกดก่อนกดก่อนอย่าลืมอย่าลืมนะครับพี่
แชร์ด้วยแชร์ด้วยค่ะ
ลูกค้าแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในงานนะครับกับน้องม่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ
มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ไป เดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนแรกเลยนะครับในจุดลงทะเบียนนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลูกค้านะครับที่มาเยี่ยมชมภายในงานนะครับของ Ford พระประแดงนะครับงาน
ค่ะ มาถึงได้
Next Gen Ford Camping Ground นะครับ
อะไรเอ่ย
ก็จะมีนะครับในส่วนของการลงทะเบียนนะครับก็ลงทะเบียนนะครับรับในส่วนของ Pocket Hand Spray นะครับอ่า
ได้เลยทันทีอ่าพกพานะคะสะดวกปลอดภัยสะดวกปลอดภัยฟิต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 
ไว้พกพานะครับแล้วก็ แล้วก็ใช้ ใช่ครับใช้หมดแล้ว อย่าทิ้ง
อ่าอย่าทิ้ง
มันสามารถนะครับไป
refill ได้
refill ได้นะครับแกะเติมได้เลยนะครับผมใช้งาน reuse ได้อีกนะครับ
อ่าถอดได้เลยนะคะตัวนี้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ test drive นะครับ
อื
ลูกค้ามา test drive นะครับไม่ได้กลับไปมือเปล่าแน่นอนนะครับ
ม ใช่ค่ะ
ก็จะได้รับในส่วนของเสื้อทีเชิ้ตนะครับ
ค่ะ
Next Gen Ford Everest นะครับเป็น Limited Edition ล่าสุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็สำหรับสายแคมป์ก็ดีนะครับหรือว่าสายท่องเที่ยวนะครับก็ดีไปเลยนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ หมดยัง
แล้วก็ในส่วนการจองครับน้องม่อน
อ๋อนี่คืออะไรพี่
ได้กระเป๋านะครับ backpack นะครับใบเบลเลอร์เทอร์เบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยเนี่ยเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลย
ได้ โอ้ที่ ก็คือได้หมดเลยใช่ไหมพี่
เออเนี่ยสปัดเนี่ยลอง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 สบายเอามามันจะหนักไหมหนักไหม
โอ้นิดนึงนะพี่นะ
อ่า อ่าเดี๋ยว
อุ้ยชุดเข้ามากนะ
ปั๊บมา
เข้าจริงชุดอ่าได้
เป็นไงครับว่า
ใหญ่มากนะคะใส่สัมภาระได้หมดเลยอ่า
เท่เลยครับ งั้นเดี๋ยวพี่ใส่ไปนี่ไปเลยดีกว่าหมดเรื่องให้ลูกค้าเห็นไปเลย
หมุนนิดนึง อ่า นิดนึง
นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
หันหลังนิดนึงพี่โชว์นิดนึง อ่า เท่จริงๆนะคะ ตัวนี้ก็ออกแบบมาสวยงามแล้วก็ใหญ่ใส่ของได้เยอะ
ไป ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของจุดต่อไปเลยนะครับภายในงานชมรถดีกว่าครับภายในงานเลยว่า
อ่ะไปชมรถดีกว่า ค่ะว่ามีคันไหนบ้าง
มีอะไรบ้างครับผม
ค่ะ
อุ้ยน้องม่อน
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรเฮ้ยนี่มันอะไร <laughs> อ่าตัวนี้นะคะต้องบอกว่า
อะไรครับเนี่ย นี่มันอะไรครับเนี่ยโอ้โห บัลเลอร์บัตเทอร์เลย
อ่ะเป็นเป็นรุ่นไหนพี่ทราบไหม
รุ่นไหน
อ่า
รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Next Gen Ford เอ็กซ์ แอล ที ครับผ
อ่าตัวนี้แต่งๆหล่อๆแบบนี้เราแต่งเพื่อมาโชว์เป็น
ม
guideline
ถูกต้องครับ
นะคะให้ลูกค้าดูว่าสไตล์การตกแต่งเนี่ยชอบแบบไหนนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นรุ่น Next Gen เอ็กซ์ แอล ที นะคะราคาจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่พี่
ถูกต้อง เกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทครับน้องม่อน
อืมราคาถูกมาก
สิ่งเกียร์ธรรมดาล่ะ
เกียร์ธรรมดาพี่แปดแสนกว่า
แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกันเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ๆอืม
สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ
อืม
ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับเขาเรียกว่าแรงบิดแรง
อ่ะแล้วโปรโมชั่น
torque ที่ดีมากเลยนะครับ
โปรโมชั่นล่ะพี่ โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้าง
โปรโมชั่นภายในงานนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการใช้เงินออกรถเริ่มต้นนะครับเป็นเงินดาวน์เริ่มต้นเลยครับเบามากเลยครับสี่หมื่นเก้าพัน
เบามากเลย
บาทนะครับผม
จริงเหรอพี่สี่หมื่นเก้า
จริง จริงแท้และแน่นอน
อ่ะ จริงแท้แน่นอนอ่ะสำหรับรุ่น
ใช่
เอ็กซ์ แอล ที ดี บี แอล นะคะ หรือว่า สี่ ประตูนั่นเองค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้ราคานะคะอ่า เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะ ดาวเริ่มต้นนะคะ โปรโมชั่นพิเศษ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ใช่
อ่า นะคะ
แต่งหล่อๆสวยๆแบบนี้เท่ๆเลย
ใช่ก็ต้องบอกว่า ออกรถกับเรานะคะ ที่ฟอร์ดพระประแดงนะคะ ต้องบอกว่าเราเป็นกูรูนะ เรื่องการตกแต่งอุปกรณ์พวกนี้
ลืมแนะนำลืมแนะนำเราเป็นสำนักแต่ง
แน่น แน่น สำนักแต่งอ่า
เราต้องไม่เหมือนคนอื่นเขา
ชื่อเสียงเรียงนามต้องบอกว่าอ่า
ดูสติกเกอร์เป็นไงครับที่เราที่เดียวเท่านั้นนะครับบอกไว้เลยนะครั่บเป็นแถบคู่สีแดงน้ำเงินนะครับ
ใช อืม
ที่เดียวที่ที่เดียวที่เราที่เดียว
ได้ได้หลายแบบนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูในรถรุ่นต่อไปเลยครับในส่วนของ
ค่ะ
Next Gen Wildtrak นะครับผมน้องม่อนไป
ค่ะ ก็ตัวนี้โชว์อยู่ตรงนี้จะเป็นตัว Next Gen Wildtrak
ใช่ครับเป็นสี่คูณสองครับผม
อ่ะ สี่คูณสองนะคะ
ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับผม
อ่าตัวนี้นะคะต้องบอกว่ารุ่นนี้นะเป็นสีพิเศษนะที่เปิดตัวมานะคะเรียกว่าสี
Sedona
อ่าตัวนี้เพิ่มตังค์ไหมพี่
Orange เพิ่มครับผม
เพราะว่าพิเศษก็ต้องมีอะไรพิเศษอ่า
พิเศษ ถูกต้องครับเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม
ค่ะตัวนี้มีทั้งหมดด้วยกันสามสีสำหรับสีพิเศษนะคะก็จะมี
ใช่ถูกต้องแล้วก็อีกสีหนึ่งถ้าอยากขับแบบไม่เหมือนคนอื่นครับสีอะไรครับน้องม่อน
Lux Yellow
Lux Yellow เพิ่ม
อ่าเพิ่ม หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นค่ะ
หนึ่งหมื่นบาทเช่นเดียวกันครับผมได้สีแบบว่า limited ไม่เหมือนคนอื่นเลยนะครับขับไปบนท้องถนน
ค่ะ
เด่นเด่นแน่นอนนะครับ
แล้วอยากได้แบบความหรูหราอีกสีหนึ่งพี่
ความหรูหราอีกสีหนึ่งสีอะไรครับน้องม่อน
Snowflake White Pearl ค่ะ
Snowflake White เพิ่มไหม
เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โหได้สีเท่ๆไปเลย
อ่ะตัวนี้ก็ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะ สี่หมื่นเก้าพันบาทนะคะ
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
แค่รา
เดี๋ยวมาดูในส่วนของการตกแต่งของตัวรถนะครับนี่แต่งโชว์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามี detail อะไรบ้างนะครับผม
ใช่ค่ะ
ในส่วนของล้อแม็กยางนะครับอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
ใช่
ในส่วนของล้อนะครับล้ออันนี้แต่งโชว์เป็นล้อยี่สิบเลยนะครับ
เน้นออฟโรดนะคะพี่ ค่ะ
สวยๆหล่อๆเลยนะครับสไตล์แบบอเมริกันเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของแคมเปญและโปรโมชั่นล่ะครับน้องม่อน
ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจในเรื่องของตัวแคมเปญนะคะตัวนี้ดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยถูกมากพี่
ที่ ดอกเบี้ยอยู่ที่
หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองแต่สำหรับลูกค้าที่อยากได้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกลงกว่านี้นะคะก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาอ่าปรึกษากับเราได้ที่โชว์รูมฟอร์ดพ่ระประแดงของเราเบอร์โทรก็
หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ใช
ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปดแปดแปดอ่าโทรเข้ามาได้เลย
แปดแปดแปด เราจะมีเราจะมีแอดมินนะครับคอยให้
ใช่
คอยตอบคำถามทุกท่านอยู่แล้วนะครับ
ใช่ให้คำแนะนำอ่าในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ
แนะนำเลยถูกต้องครับ ใช่
ก็จะมีให้นะคะก็
ใช่ผม
เดี๋ยวเราไปชมอีกรุ่นหนึ่งต้องบอกว่าเป็นรุ่นไฮไลท์
พระเอก
เป็นพระเอกของงานเลยทีเดียวที่ทุกคนรอมาค่อนข้างนาน
พระเอกของงานนี้เลย รอคอยแล้วลอยคอแห่
อ่า
ไปเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับในส่วนของรุ่นต่อไปเลยนะครับเป็นรุ่นพระเอกอ้าป้าป้าป้า
<laughs> อืม
รุ่นพระเอกของเรานะครับผมรุ่นนี้บอกเลยว่าลูกค้าทุกท่านรอคอยกันมายาวนานมากนะครับกับ
ใช่ ค่ะ แท นนี่เล
โฉมแบบหล่อๆแบบนี้ครับ
ย
รุ่น Next Gen Ford Everest Titanium Plus ครับผม
เอเวอเรสต์นะคะ Titanium Plus สี่คูณสี่นะคะตัวนี้ก็สีนี้เป็นสีใหม่นะคะล่าสุดเลยก็เรียกว่าสี
สีสีอะไรครับน้องม่อน
<laughs> Equinox Bronze นะคะเป็นสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ
อีคอนบอลครับผม
ตัวนี้ก็เป็นน้ำตาลแบบ
ได้
สวยๆนะคะ
น้ำตาแบบว่าสวยๆแบบว่าเข้มๆหน่อยนะครับผม
ใช่ ค่ะตัวนี้ตัวนี้นะคะราคาคลอดมาแล้วเปิดตัวนะคะ
อยู่ที่เท่าไหร่ครับน้องม่อน
ราคาไม่แพงเลยจากเดิมนะคะราคาเปิดตัวอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะแปดแสนห้าหมื่นสี่พันบาทเท่านั้นค่ะพี่พัฒน์
เท่าไหร่ โอ้โห เพิ่มจากเดิมมาไม่เยอะเลยนะครับผมนิดเดียวเลย
นิดเดียวใช่ค่ะเพิ่มจากเดิมนิดเดียวนะคะตรงนี้นอกจากนี้นะคะตัวนี้เรามีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมดหกสีนะคะตัวนี้สีแรกก็เป็นสี Equinox Bronze นะคะหรือว่าสีน้ำตาลไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะแล้วก็มีในส่วนของตัว
ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับใช่ฟอร์ดจัดมาให้
สีดำนะคะบรอนซ์เงินค่ะแล้วก็มีสีพิเศษก็คือเป็น
ครับ
Sedona Orange นะคะแล้วก็มี
Orange ครับผม
Snow Snowflake
Snowflake White Pearl นะครับ
White Pearl ตัวนี้จะเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับผม
บาทนะคะ อ่ะแล้วภายในล่ะพี่เป็นยังไงบ้าง
ภายในเหรอครับเอาภายนอกก่อนดีกว่า
อ่ะภายนอกก่อนดีกว่าใช่ไหม
ใช่ ก่อนจะไปภายในเอาภายนอกก่อน
อ่ะภายในเนี่ยในเรื่องของ option ก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้มีสอง
เออ
choice ให้เลือก
อ๋อ
บางคนน่ะอยากได้เป็นเบาะพิเศษหรูหราก็อาจจะมีในส่วนของตัวเบาะพาลีนนะคะที่เป็นสีเบาะแบบเป็นสีเบจ
ฮารี นเลือกได้เลย อ๋อ
คือสวยหรูหรามากนะคะตัวนี้หรือเลือกเป็นเบาะสีดำเป็นแบบ standard
น้ำมอนน้ำมอนตัวนี้ตัวท็อปเลย
อ่า
แรงม้าแรงบิด
โอ้ย
เยอะไหม
แรงแรงแรงบิดกับแรงมาต้องบอกว่ามาพร้อมกับขุมพลังแรงม้าสองร้อยสิบ ห้าร้อยนิวตันเมตรพี่
โอ้โห จุกๆกระชากหลังติดเบาะอ่ะ
ใช่เครื่องยนต์อ่ะสองจุดศูนย์ แต่เป็นแบบ bi-turbo คือเป็นโบคู่ต้องบอกว่าเล็กแต่แรง
โอ้โห เล็กแต่แรงใช่
อ่าจิ๋วแต่แจ๋วนะต้องบอกว่าของเราค่ะ
จิ๋วจะแจ๋วแน่นอนเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนู
อ่า อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวทุกคนอดใจไหมไปชมภายนอกก่อนนะคะพี่เห็นจากภายนอกมีอะไรบ้างพี่
เรามาดูภายนอกก่อนเลย ใช่ น้องม่อนไฟนี่เขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของฟอร์ดเลย
ของ Ford เจ้าเดียวเป็นไฟหน้าแบบ
เป็นยังไงบ้าง
Matrix แอล อี ดี ตัวนี้นะคะพี่พัฒน์หลักการทำงานเนี่ยก็ให้พี่พัฒน์อธิบายว่าเป็นยังไง
ในการทำงานนะครับของตัว
มีการโยนนิดนึงอ่ะ
ไฟหน้า โยนกันไปเนี่ยเลย
อ่า
ในส่วนของไฟหน้านะครับจะเลี้ยวตามองศาของตัวรถเลยนะครับรถเลี้ยวไปทางไหน
อุ้ย อัจฉริยะเลย
เหมือนเหมือนเหมือนตาเราไง
เหมือนตาเรา
อยากจะมองไปทางไหนก็เหลือกตาไปซ้ายเหลือกตาไปขวาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเทคโนโลยีใหม่อีกอะอีกอันนึงอะที่แบบว่าเราเวลาขับรถสวนคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขาชอบด่าไง
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่ะ เป็นการลดแสงไฟหรือว่าลดการแยงตาของรถคันที่สวนมานั่นเองค่ะก็ตัวนี้จะทำงานควบคู่กับระบบ
โอ้โห
auto high beam หรือระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะของเรานั่นเองค่ะต้องบอกว่าตัวนี้
อื ม
ตบมือค่ะตบมืออ่าตบมือให้ตัวเองอ่ะ
ตบมือให้ตัวเอง
แล้วก็อ่ะลืมเลยเห็นไหมพี่
เออ มาต่อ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 
อ่ะไปต่อไปต่อยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะเรามีให้เฉพาะตัวที่เป็นตัวท็อปนะคะสำหรับตัวไฟ
เออ ยังเยอะ เยอะ
Matrix แอล อี ดี อ่ะยังไม่พอยังไม่พอพากล้องเดินมาทางนี้อีกนิดนึงเพราะว่าอะไร
อืม มันยังมีอีก
นี่พี่หลายคนบอกว่า
อันนี้อะไรอันนี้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 ที่หมุนหมุนอย่างเงี้ย
อ่าหมุนหมุนเป็นกล้องมองสามร้อยหกสิบองศานั่นเองค่ะตัวนี้
อันนี้หมุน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 
เห็นรอบคันโชว์เข้าไปหน้าจอแบบโอ้โหโคตรชัด
สุดอะ
ชัดมากนะคะตัวนี้อ่ะ
คือในส่วนของตัวกล้องเนี่ยครับทำให้มีความปลอดภัยในการขับขี่ของลูกค้ามากเลยนะครับก็เห็นรอบคันเลยนะครับผม
ใช่ โอเค อ่ะ ตัวนี้นะคะ นอกจากในเรื่องของตัวกล้องแล้ว เรายังมีในส่วนของตัวระบบเซ็นเซอร์ตัว Blind Spot นั่นเองค่ะนะคะ และยังไม่พอนะคะ เรามีในส่วนของตัวเทคโนโลยีนะคะ ช่วยในเรื่องของการขับขี่ขั้นสูงสุด ก็คือเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ พร้อม Stop and Go อ่ะหยุดแล้วก็ไปต่อโยโยอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยดีกว่าว่าภายในมันมีอะไรบ้างนะคะอ่ะ
And go ครับผม ไปถูกต้องครับผมโยโยโย ไป
หนูขอสัมผัสเป็นแถวสองแล้วกันนะคะอุ้ยแต่ขึ้นง่ายนะ
สุด โอ้โห ภายในหรูหรามากเลยครับ
ข้างหลังกว้างมากเลยอ่ะ
โอ้โห
โอเค
เรามาอยู่ในส่วนของภายในตัวรถของ Ford Everest Titanium Plus นะครับผมก็เป็นตัว
ค่ะ
สี่คูณสี่ นะครับเป็นตัวท็อปของรุ่นนี้เลยนะครับเอาอย่างแรกเลยที่เขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีนะครับของตัว
ค่ะ
Ford เลยครับที่มีในส่วนของมาในมาในรุ่น Everest นะครับกับตัว
ค่ะ
Raptor
อ่าอุ้ยเมื่อกี้ลืมแจ้งเลยนะเนี่ย
อุ๊ยนี่ไงเรามาให้เห็นดีกว่า
ไม่เห็นดีกว่าใช่ไหม
นี่เลยเขาเรียกว่าหัวเกียร์ไฟฟ้าแบบ shifter โอ้โห
อืม อ่าตัวนี้ มันดียังไงพี่
มันดียังไงครับตัวนี้คือในส่วนของหัวเกียร์ไฟฟ้าแบบ shifter นี่นะครับมันก็มีในส่วนของตัวรถของ Ford Everest เราเนี่ยครับ
ค่ะ
ขับถอยจอดแบบอัตโนมัติได้ด้วยใช่
อัตโนมัติเฮ้ยคือไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่กดเนี่ยปุ่มนี้ค้างไว้ครับ
อ่าตัวนี้เป็นอะไรพี่
ก็ตัวนี้ครับมันเป็นเป็นอะไรครับเป็นเบรกไฟฟ้าครับโอ้โห
<laughs> อ่าเป็นเบรกมือไฟฟ้าที่ที่เจนใหม่ที่เราเปลี่ยนมานะคะ
ใช่ ล่าสุดเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานครับในส่วนของโหมดการขับขับขี่ครับแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่
สี่คูณสี่ นะครับก็มีมาพร้อมหมุนการใช้งานง่ายมากเลยนะครับมีโหมดให้การใช้งานเยอะมากเลยก็ในส่วนของตัวระบบปรับแอร์นะครับก็ปรับอัตโนมัติแบบซ้ายขวาได้ด้วย
อืมสี่คูณสี่ อืม ค่ะพี่
แล้วก็ในส่วนของ
หน้าจอ
ช่องชาร์จช่องชาร์จก่อน
อ่ะชาร์จเหรอ
ตัวตัวเดิมไม่มี
ตัวเดิมไม่อุ้ยพูดดังสิพี่
อ๋อตัวเดิมมี
<laughs> อ้าวตัวเดิมมีนะ
ติดตั้งเพิ่มเติมได้แต่ตัวนี้มีมาให้เลย
อ่า โอเค ค่ะ
เป็น Wireless Charger นะครับก็สามารถนะครับใช้กับโทรศัพท์ที่รองรับในการใช้งานของ
อืม
Wireless Charger ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของ
อืม
แอปพลิเคชันหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ Ford เลยหรือหน้าจอนะครับหน้าจอของตัว
ค่ะ
Everest Titanium Plus กี่นิ้วครับ
สิบสอง นิ้วเป็น Sync โฟร์
ใหญ่ๆเลย
เอ ขนาดใหญ่นะคะสิบสอง
ใหญ่ๆเลย
นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็
อ
Android Auto เป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สาย
ื ม อือหือ
นะคะ บางทีแบบอยากจะเล่นแอปในเล่นเกมในมือถือแต่ว่าไม่
อ่าเล่นเกมในมือถือ
ขี้เกียจหาอ่ะ
แล้วก็
ลิงก์ขึ้นหน้าจอเลยพี่
Google นะ Google Map
Google Map ก็ได้ลิงก์เข้าไปในนี้เลยใช่
ความปลอดภัยก็คือโผล่หน้าจอเลย
อ่ะไม่พอนะพี่ตัวนี้รองรับในส่วนของตัว
อืม
Ford เขาทำเป็นระบบ หนึ่งขึ้นมาก็คือ
Ford
ระบบ Ford
Ford อ๋อ
นะคะตัวนี้ดียังไงหนึ่งสั่งสตาร์ทรถได้พี่
โอ้โห
สองดูในเรื่องของค่าสูญเสียของน้ำมันรถนะดูว่ารถจอดตรงไหนอะแต่ว่าเหมือนแบบว่าคุณผู้หญิงท่านไหนที่จะดูอ่ะรถฉันอยู่ตรงไหนแฟนฉันไปไหนอะไรอย่างงี้ก็จะ
อ่าอันนี้จะผิดกันไปแล้ว
อ่าอ่ะก็ได้เหมือนกันนะคะตัวนี้
<laughs> อ่า
ก็เท่านั้นยังไม่พอก็สามารถที่จะเข้าสู่บริการนะคะตรงนี้ได้นะคะตัวนี้ค่ะ
อืม อืม
อ่ะ
ก็ในส่วนของตัวระบบของ Ford Plus นะครับเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่
ค่ะ
Ford เขาเรียกว่า ต้องการทำมาให้ลูกค้านะครับเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับในการใช้งานด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วน ตรงไหนต่อครับน้องม่อน
ส่วนของตรงไหนก่อนอ่ะเราต้องไปพูดถึงแคมเปญอีกรอบหนึ่งแล้วก็
แคมเปญและโปรโมชั่นอีกรอบเดี๋ยวเราไป
ส่งท้ายนะคะอ่ะขออนุญาตนิดนึง
ใช่
อันนี้นะคะพี่
โอ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ต้องดูนะคะเป็น
ตัวนี้ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นในรุ่นของอ่า Ford Everest ในส่วนของตัว สี่คูณสี่ นะครับก็เป็นหลังคาแบบ
ใช่
panoramic moonroof
ใช่ พี่ลองเปิดให้ดูได้ไหมอ่า
เขาเรียกว่าให้ความเขาเรียกว่าอ่าเปิดโลกทัศน์ใหม่ครับ
ใช่ ตัวนี้อาจจะนอนดูดาวอะไรก็ว่าไปนะคะ
อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ
ตัวนี้ก็ดูได้ของเรานะคะ
ใช่ อ๋อนี่เปิด
จะเปิดได้หลายแบบ
ใช
เปิด่ม่านครึ่งคันหรือว่าอ่ะ
อ่า
เต็มคันเลยก็ได้ กระจกก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้เปิดได้ครึ่งนึงแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือเต็ม
เราไปต่างจังหวัดไงอยากจะสัมผัสธรรมชาติให้สุดๆไปเลยเอาโผล่หัวขึ้นไปเดินดูเลยไปขึ้นมายืนดูเลยถ่ายรูปได้เลย
ใช่ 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 อ่าตัวเบาะตัวนี้
โอ้
โอ้โห นอนราบได้เลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะอ่ะ
ที่ที่แจ้งไหมอีกทีเลยแล้วกันครับเบาะนะครับมีมาให้เลือกทั้งหมดสองสีครับน้องม่อน
ใช่ เป็นตัว
อันนี้คือเป็นสี
standard สีดำ
standard นะครับอันนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับแล้วก็อีกสีนึงครับ
ใช่ค่ะ เป็นเบาะพาเลนสีเบจนะคะ
อันนี้คือใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
อ่าตัวนี้เบาะคู่หน้าปรับแบบไฟฟ้า
luxury มากๆครับผม
ใช่ค่ะปรับแบบไฟฟ้าได้แปดทิศทางอ่า
ใช่
หรูหรามากนะคะ
หรูหรามากเลยนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในการทดลองขับนะครับที่ฟอร์ดพระประแดงยินดีต้อนรับเลยนะครับก็มีงานนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นวันแรกเลยนะครับแล้วก็ ถึงวันอาทิตย์นี้นะครับผมก็วันที่ยี่สิบสี่นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็มาทดลองขับได้เลยนะครับ ก็ทดลองขับก็ไม่ได้กลับไปมือเปล่านะครับก็มีเสื้อทีเชิ้ตให้ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ ก็อ่ะประมาณนี้สำหรับตัวเจ้า Everest Titanium Plus ถ้าอยากรู้ว่ามันล้ำขนาดไหนในเรื่องของเทคโนโลยี
ใช่
แล้วก็สมรรถนะนะคะในการขับขี่เรียนเชิญเลยค่ะมาเราท้าให้ทุกคนมาลองขับเอเวอเรสต์คันนี้เลยค่ะอ่ะ
ใช่ มาทดลองขับกัน มาลอง ได้ครับ ที่ที่
ฟอร์ดพระประแดงที่นี่เลยนะคะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปอ่าคุยกันด้านนอกดีกว่าค่ะ
ใช่ครับผม หลังจากนะครับเราพาชมนะครับในรถรุ่น Next Gen Ford Everest นะครับรุ่น Titanium Plus นะครับเป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับโฟร์
อ่า
บาย โฟร์นะครับก็เดี๋ยวเรานะครับเราจะมาแจ้งในส่วนของแคมเปญและโปรโมชั่นนะครับภายในงานนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยครับน้องม่อนเรามาทบทวนให้กับลูกค้านะครับที่ดูผ่านไลฟ์สดนะครับหรือ
อ่ะ
Facebook Live นะครับโอ้เราเลียวมากอันนี้คือแคมปิ้งไงแคมปิ้งสุดๆเรามาในนาทวนนะครับแคมเปญและโปรโมชั่นนะครับลูกค้าที่ดูแล้วชมผ่าน
ใช่ ใช่
Facebook Live นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพจของโชว์รูมฟอร์ดพระประแดงไว้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เหมือนที่เราแจ้งไปคร่าวๆแล้วนะคะ
ใช่
ตัวนี้สำหรับลูกค้าต้องการที่จะเข้ามาสัมผัสรถตัวเป็นๆแล้วก็ที่จะ มามาชมรถด้วยแล้วก็มาทดลอง่ขับก็เรียนเชิญที่งานของเราก็คือวันนี้เริ่มวันแรกวันศุกร์วันที่
ใช
ยี่สิบสองนะคะไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะตัวนี้ภายในงานก็จะมีในส่วนของตัวอของสมนาคุณนะคะในการแจกมี
ใช่
guideline ในการแต่งรถโชว์ให้ลูกค้าชม
ใช่ถูกต้องครับเดี๋ยวทวนอีกทีครับ
ค่ะ
มางานลงทะเบียนได้เลยครับ
อ่ามามามาเริ่มมาที่งานใช่ไหมคะ เข้ามาลงทะเบียนรับเลยค่ะ
ใช่
Pocket Spray เนี่ยค่ะใช้งานแบบว่าพกพาสะดวกนะคะ
ใช่
ถ้า test drive ก็จะได้เป็น T-shirt ของ Next Gen Ford Everest ซึ่งเป็นเสื้อแบบ Limited ที่เราทำขึ้น
ใช่ถูกต้องครับ
นะคะ และยังไม่พอสำหรับลูกค้าที่จองภายในงานนะคะ ก็จะได้ในส่วนของตัวกระเป๋าเป้ใหญ่
เป๊ะใช่
ๆ อันนี้เลยนะคะอ่าก็จะได้หมดเลยทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่
และนอกจากนี้นะคะสำหรับนะคะกิจกรรมภายในงานยังไม่พอเรามีแคมเปญสุดพิเศษนะคะสำหรับรุ่น
ครับผม
XLT นะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะลูกค้าดาวน์เริ่มต้นที่
ใช่ครับ ครับผม
สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากจะออกรถใช่ไหมคะพี่พัฒน์
ครับผม
เราพร้อมในเรื่องของการตกแต่ง
ใช่
ออกจากโชว์รูมจากศูนย์เลย
สำนักเขาเรียกว่าสำนักฟอร์ดพระประแดง
สำนักอ่ะออกจากสำนักฟอร์ดพระประแดงได้เลยนะคะ
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะแล้วก็ตัวสำหรับอัตราดอกเบี้ยสำหรับรุ่น Wildtrak อ่ะ
ของตัว Wildtrak สี่คูณสอง ครับผม หรือ Wildtrak Wildtrak ทุกรุ่นเลยนะครับ
ดาวเยอะไหมพี่ ทุกรุ่น
ใช้อัตราดอกเบี้ยที่เป็นสุดพิเศษเลยภายในงานนี้นะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่
หรือว่าลูกค้านะครับอยากได้ดอกเบี้ยถูกกว่านี้นะครับ ก็สามารถนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ
ใช่ เบอร์โทรนะพี่
ที่โชว์รูมเบอร์อะไรครับน้อง
ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปดแปด
แปดแปดแปด นะครับผม
อ่า โทรเข้ามาได้เลยนะคะก็จะมี
ใช่หรือว่า หรือว่าหรือว่าทักมาใต้ไลฟ์สดเราเลยไลฟ์สดก็ได้
ค่ะ inbox ก็ได้
หรือ inbox ก็ได้
ไลฟ์สดก็ได้หรือ inbox ก็ได้หลายช่องทาง
ใช่เราจะมีแอดมินนะครับคอยให้คำปรึกษาอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องแคมเปญและโปรโมชั่น แล้วก็ไฟแนนซ์ด้วยนะครับ ให้คำปรึกษาด้วยว่าต้องการออกรถ
ไฟแนนซ์ใช่ให้คำปรึกษาด้านไฟแนนซ์
ใช่ถูกต้องใช่ครับผม
ค่ะ อืม
ก็วันนี้นะครับ เราสองคนนะครับ
ต้องไปแล้วเหรอ
ไปแล้วยังอ่ะ จะไปยังอ่ะ จะไปหรือยัง
จะใกล้ยัง
แคมเปญพิเศษโอ้ย
อ่ามีเอา real time มาก
โอ้โห
ได้ได้ได้
real time เลย วิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้จัดการแจ้งแคมเปญพิเศษนะคะ
มาเร็วมาเลย อ่าเดี๋ยวเชิญผู้จัดการนิดนึง
โอเค อ่าก็เป็นผู้จัดการ อ่า ผู้จัดการตูนนะคะ เอาใหม่ค่ะ ให้พี่ตูนแนะนำตัวนะคะ
เดี๋ยวพี่ดูนนั่งก่อนครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ยืนด้วยกัน
อ๋อยืนนะ
โอเค
ค่ะยืนด้วยกัน
ครับอ๋อ อ่านั่งยืน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะทิตาสิรินะคะ เป็นผู้จัดการสาขาฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้วันแรกนะคะในการเปิดงาน Ford Next Gen Everest
ใช่
and Camping
นะ ใช่กล่าวนะคะ
ค่ะอ่า
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ธนาคารของเป็น leasing ของทาง Ford นะคะ ธนาคารทิสโก้
อ่า
ได้ข่าวว่าลูกค้าเก่าจากทิสโก้เนาะได้อะไรนะหมื่นหนึ่ง
อ๋อ บัตรเติมน้ำมันมูลค่า
บัตรเติมน้ำมัน
ใช
หนึ่งหมื่นบาท
โอ้โห ช่วง่นี้เป็นไงน้ำมัน
แพะ
อ่าแพงอุ้ยอย่าว่า
อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
แพงอย่าไปว่าเขา
มันดีไง คือได้น้ำกันน้ำมันไปบัตรน้ำมัน
มา อ๋อได้ไป
ค่ะ
ด้วย โอ้
เนาะถ้าตอนนี้คือมันจะมี message ส่งหาลูกค้าเก่าจากทิสโก้นะคะ
อื ม
คุณลูกค้าเซ็นแอปภายในงาน
อืม
นะคะ รับรถนะคะ ไม่เกินเดือนหน้า
ไม่เกินเดือนหน้า
เออเดือน
อ่ะ
อ่
หน้าแล้ว
ต้องไม่เกินเดือนหน้านะ
าไม่เกินเดือนหน้า
แล้วก็จะมีให้ลงทะเบียนใน เอส เอ็ม เอส สำหรับเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าโดยตรงนะคะ
อื ม
รับทันทีค่ะ บัตรน้ำมัน หนึ่งหมื่น บาทจาก
อืม
ธนาคารทิสโก้
โอ
ย้ำนะครับ ย้ำนะครับ
้
เอ้า ลูกค้าที่ชมในไลฟ์สดนี้นะครับ Facebook Live นะครับ ของฟอร์ดพระประแดงครับ หยิบมือถือขึ้นมาดูก่อนเผื่อท่านจะเป็นผู้มีสิทธิ์นะครับ
อ่า
ใช่
ในในส่วนของ
ว่ามีข้อความมี message มาหรือเปล่า
มีข้อความมาหรือเปล่าเออ
แต่แต่ถ้าสมมุติว่าสงสัยว่ามันมายังไงอะไร
อืม
อ่า
ไงโทรหาที่ปรึกษาการขายของคุณที่ดูแลอยู่หรือ่ว่าคุณสามารถโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์
ใช
ศูนย์ส สี่สองแปดห้าแปด
แปดแปดแปด
แปดแปดแปดนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าสะดวกที่จะ inbox พิมพ์เข้ามาในเพจฟอร์ดพระประแดงได้เลยนะคะจะมีแอดมินนะคะ
มา ใช่ได้เลยครับผม
คอยตอบคำถามอยู่นะคะ
ครับผม
อย่าลืมนะคะ หนึ่งหมื่น บาทสูงมาก
หนึ่งหมื่นบาท
สูงมากครับ
ธนาคารทิสโก้นะคะ
มาก
ลูกค้าเก่าทิส
ไม่น้อยเลย
คุยเปย์มากเปย์หนัก
โก้ อ่า
สายเปย์
มากนะคะทิสโก้
ยังไม่พอยังไม่พอ
ยังอีก
แล้วมีอีกเหรอ
ธนาคาร ทีทีบี
ธนาคารที ที บ
ที ที บีอ่ะ
ี ธนาคาร ที ที บี ธนาคาร
เต็มเต็ม
ธนะ
ธนา
ชาติ
ธนาชาติครับ
ชาติ
ธนาชาติอะไรคะธนาชาติอะไร
ผม ธนาชาติอะไรครับธนาชาติอะไรครับหนึ่งสองสามใครมีใครตอบได้บอกมาเลยอย่ามีของรางวัลให้อ่า
เอารางวัลไปเลยนะคะ โอเค
อ่า
นามย่อนามย่อธนาคาร
น้ำย่อนะครับ
ที ที บี เป็น leasing ตรงของเราเหมือนกันของทางฟอร์ดนะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าจะรับดอกเบี้ยพิเศษทันทีนะคะหนึ่งจุดแปดเก้า
ถูกต้อง
อุ้ย
โอ้โห
ลดลงไปอีก
เมื่อกี้เก้าเก้าแล้ว
เก้าเก้าว่าว่า
หนึ่งแปด
อันนี้
ว่าถูกแล้วหนึ่งจุดแปดเก้า
เก้า โอ้โห
จ้านะคะ หนึ่งจุดแปดเก้า สำหรับกลุ่มลูกค้าที่เป็น
ลูกค้าเก่า
ลูกค้าเก่า
เก้า
ลูกค้าเก่าของ ที ที
ลูกค้าเก่า
อ
บี
ของ ที ที บี
ืม
อีกหัวข้อหนึ่ง
อีกคนอ้าวลูก
ยังไม่หมด
ลูกค้าเก่าอีกทีเลยครับเปิดดูเลยเป็นลูกค้าเก่าไหมของ
อ่าเป็นลูกค้า
ที
อ่า
เก่าไหม
ที บี
อ่า
โทรมาได้เลย
เน้นย้ำค่ะ ถ้าเป็นลูกค้าเก่าของ ที ที บี และเป็นลูกค้าเก่า ผ่อนฟอร์ด
ผ่อนฟอร์ดด้วยของฟอร์ดด้วย
อ๋อผ่อนฟอร์ดด้วยเป็นลูกค้าเก่า ที ที บี แล้วก็ผ่อนฟอร์ด
เขาเรียก
ใช
ด้วย
ว่า
่
อ่า
ตรงครบองค์เลย
ครบองค์ประชุม
อ่าองค์ประชุมเลย
นะคะ รับทันทีนะคะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้า
อุ้ย
โอ้โห
ลงไปอีก
ดูอีก
ลงไปอีกค่ะ
ยิ่งไม่เรียกได้ว่ายิ่งถูกยิ่งถูกยิ่งถูก
ยิงถูกยิงถูก
อ่า
เป็นขั้นบันไดเลยทีเดียว
โอ้
แต่
ค่ะ
ย
เงื่อนไขเงื่อนไขก็ต้องมีนะคะ
อ่า
ลูกค้าที่จองในงานนะคะ และเซ็นแอป
ภายในงาน
แอปพูฟอ่า
ภายในงานแอปพรูฟนะคะ
อืมแอปรูป
อ่า เสร็จแล้วรับรถไม่เกินวันที่ สิบ สิงหา
อ
อืมรับืรถไม่เกิน
ม
อ่าสิบ
สิงห
ใช
สิงหาคม
า
่
อ่า
อืม
ค่ะ
ก็ขออนุญาตเน้นย้ำโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าเก่าของทิสโก้นะคะลูกค้าเซ็นภายในงานแอปพูฟมานะคะรับเลยบัตรเติมน้ำมันฟรี
รับทันที
หนึ่งหมื่น บาทอ่ายั่งไม่พอนะคะมีในส่วนของธนาคารของ
ใช
ที ที บี นะคะตัวนี้สำหรับลูกค้าเก่านะคะของ
อ่า อ่า
ที ที บี นะคะรับเลยอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช
อ่าแต่ถ้าใช้ฟอร์ดด้วยอยู่แล้ว
่
รถอีก
ลงไปอีก
ซ้ำอีก
โอ้
ซ้ำไปอีก หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถูกมากใช่
โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ค่ะ ถูกมาก
ก็เรียกได้ว่าคุ้มเปย์เปย์หนักทั้งสองค่ายกันเลยทีเดียวค่ะ
เปย์แบบหนักเขาเรียกว่าสายเปย์
ใช่โอเคก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตูนมากเมื่อกี้
อืม
ค่ะ
วิ่งมาเกือบจะล้มเมื่อกี้เห็น
โอ้ยสะดุดยอดย่าครับผม
กระแทกขา ยอดยากก็เดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยว
เอาอย่างนี้ลาไปพร้อมกันเลยดีกว่าอ่าใช่ใช่เพราะว่าวันนี้ก็เราก็ขอฝากงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่เราพร้อมกันเลยดีกว่า ใช่
เริ่มวันนี้เลยยี่สิบสองวันศุกร์นี้ไปถึงยี่สิบสี่วันอาทิตย์นะค
วันแรกเลย วันอาทิตย์ครับผม
พรุ่งนี้มี
ะ
พรุ่งนี้มีเกสมาอีกด้วย
บุญมีแขกรับเชิญใช่เป็นใครพี่
เป็นกูรูเรื่องอะไร
เรื่องกับเห็นว่าสายแคมปิ้ง
แคมปิ้งแคมปิ้งแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับแล้วก็กูรูท่านนี้นะครับก็มีความรู้ในเกี่ยวกับพวกรถยนต์ฟอร์ดอยู่แล้วนะครับ
อืม ชาใช้งาน
เราก็พรุ่งนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเข้ามาชมกันเยอะๆนะครับก็จะได้เป็นแนวทางให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ชอบการท่องเที่ยวการผจญภัยนะครับการแคมปิ้งนะครับแล้วก็รถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นเลยนะครับที่เรามาจัดแสดงที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อุ้ยเพื่อนเพื่อน อ่า ค่ะ
ยังไงนะครับวันนี้
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องแง้มๆนิดนึงจะมีพิธีกร
แง้มอีกแล้วแง้มอีกแล้ว อ๋อ
สุดหล่อ
โอ้โห ใช่
สุดหล่อแบบทรงอเมริกันเลย เหมือนรถเลย
บอยบอยชาน้ำเย็นแฮ่ใช่
อ่ะ
บอยชาโค
พี่บอยชาโคนะคะแล้วก็สาวสวยสุดเซ็กซี่
น้องเครก
น้องเกรซสายว้าวนะคะ เดี๋ยวเตรียมพบกับน้องเกรซสายว้าวกับพี่บอยชาโคนะคะพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ฟอร์ดพระประแดงรอพร้อมแล้วกับการยกระดับไปอีกขั้นของ Next Gen Ford
พบกับการเปิดตัว Next Gen Ford ทั้ง สาม รุ่นได้แก่ Next Gen Ranger Next Gen Everest และ Next Gen Ranger Raptor พร้อมข้อเสนอที่ดีที่สุดที่ Ford พระประแดง
ให้คุณเป็นเจ้าของ Next Gen Ford ได้แล้ววันนี้ ด้วยการจองผ่านระบบออนไลน์ พร้อมให้คำปรึกษาจากที่ปรึกษาการขายจาก Ford สาขาพระประแดง ฟอร์ดพระประแดงรอพร้อมแล้ว
แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยัง
แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยัง